นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา นิลกามรกตวันนัง พุทธปฏิมัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ โยโสภควาหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตามมายังภควันตังสัทธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสกาเรงยะทารังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสะ อิเมสการเรทุกตาปนาการพุเตปริคันหาตุ อามหากังทีคารตังอิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง ชาชมานาพรหมนิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสสิกัตวาภเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสนญาณัง ชาทังชวยัญชนังเกวราปริปุนังปริสุทธังพระมัจจยังปะกาเสสิ ตะมหังภควันตังอภิปูชยามิ ตะมหังภควันตังศิรสานามามิ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเห ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตังธัมมังศิรสานามามิ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถาปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกระโย อนุตตรังบุญญาเกตังโลกาสา ตะมหังสังฆังอภิปูชยามิตะมหังสังฆังศิรสานามามิ พุทโธสุสุโธนามันนโว โยจันตสุธรรมยานโรจโน โลกาสปะปูปเกจกาตโกวันทามิพุทธังอามเรตังอาโมปฏิโปวิยตาสาสาธุโน โยมะกะปะกามตาเพทพินโก โลกุตโรโยจัตถทีปโน วันทามิธัมมังอะมะเหตัง ทังโคสุเขตาพยติสนิโต โยติตาสันโตสุขทานโพธโก โลลปัญญิโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอะมะเหตัง เยเจมิกันตังปุชนนิกัง วาตุตายังวันทยตาปิสังขตังบุญยังมายายังมามาสาภุปัทวา มาหุนตุเมตาสาปภาวสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปโนรังสมาสัมพุทโธ ธัมโมจเทสิโตนิยานิโกอุปสานิโกปรินิพานิโก สัมโพธคามิสุกตาปวิโต มายันตังธัมมังสุตวะหิวังชนามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ชาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานกันธาทุกขาเสยทิทังรูปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารูปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะทระมโนโสภควาเยวังภลังสัมกิมิเตติเยวังภาคาจมนัสสัมโตสาวเกสุนุสังวัตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยังโอตินามหาชาติยาชรามรณีนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขาปเรตา อาเปวนานิมาสเกวราสะทุกขคันตัสอันตกิริยาปัญญาเอธาติ กิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมาอนาคาริยังบัพพจิตา ตาสมิงภควติพระมัจยังจรามะภิกขุนังสิกขาจาสวะสวาปนาตังโนพระมัจยังอิมาสะเกวราสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยา ตังโนพระมัจยังอิมาสะเกวราสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยาสังวัตตุติ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ